โอเคครับ คลิปนี้จะมาให้ดูต้น โอเปอร์ pachypus นะครับ ต้นนี้เพาะ ที่ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมเพาะเมล็ดเนาะ ต้นนี้เพาะตั้งแต่รอบแรกเลย อายุก็เกือบเกือบสองปี อันนี้ต้นนี้เพาะที่หลัง แต่ สังเกตมาสักพักแล้วว่าทำไมต้นที่เพาะที่หลังต้นใหญ่มาก วิธีการดูแลเหมือนกันหมดครับ สภาพแวดล้อมเหมือนกันหมด วัสดุปลูกก็เหมือนกันหมด ให้เทียบไซส์ เห็นไหม อันนี้ อันนี้อายุเยอะกว่า อันนี้อายุน้อยกว่า แล้วก็สังเกตมาสักพักแล้วว่าค่อนข้างแก่นมาก ไม่ค่อยโตเลย เนี่ย ต้นอยู่แค่นี้เอง แต่ว่าวันนี้มาสังเกตใบ อีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าด่าง หรือเปล่า เพราะว่าโดยปกติแล้วครับ ที่สังเกตคือ เมื่อก่อนอะใบพอใบเริ่มเหลือง ก็ร่วงเนาะ ก็คือเหมือนใบที่แบบทิ้งใบปกติ แต่รอบเนี้ย ชุดเนี้ยผมเห็นมา สักพักแล้ว น่าจะเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ยังไม่ร่วง ไม่น่าจะใช่เหี่ยวเลย น่าจะเป็นด่างครับ หรือว่าใคร มีประสบการณ์ แนะนำได้ครับว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ที่เพิ่งมาก็มีสีอ่อนๆนะ เนี่ยลักษณะเขาแบบเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า ใบจะร่วงหรือว่าด่าง อันอื่นก็ไม่ค่อยชัดนะครับ กิ่งอื่น มีกิ่งนี้แหละ ยังไงลองแนะนำมาได้ครับว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ที่สังเกตได้เลย พวกต้น ที่ด่างต้นเขาจะอ่อนแอแล้วก็โตช้ากว่า ก็ ขนาดต้นมันก็ได้เนาะ มันดูสิ ต่างกันน่าจะสี่เท่าแล้วอะขนาดลำต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วชุดนี้ยังอยู่ก็แสดงว่า น่าจะเป็นด่างและน่าจะไม่ใช่เหี่ยวใกล้ร่วงแล้วล่ะ ไง ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ